สงกรานต์ปีนี้นะ ไม่มีเรื่องเล่าให้พี่แจ็คฟังเลย มีแต่เรื่องของอีนางตัวนี้ อีนางโอปอ อีโอปอเนี่ยมันด้อมด้อมมองมองมันอยู่อย่างเงี้ยก่อนสงกรานต์แหละ เราก็ว่าแล้วมันแปลกๆ สุดท้ายเนี่ยกลับมาปุ๊บมานั่งทำรัง อีโอปอมันมีลูกสองตัว รอฟักอยู่ เห็นไหมมันมานั่งแล้วเราก็ลำบากเราด้วยทำอะไรก็ต้องมาเกรงใจอีโอปอ กลัวมันจะจิก แต่ที่กลัวจิกอ่ะไม่ใช่มัน คนข้างในฟังนะ
ได้หรือยังซักผ้าเนี่ย
เขาไม่หลบอ่ะ
อะไรไม่หลบทำอะไรอยู่ก็ไล่มันไปสิจะไปเกรงใจอะไรมันฮะ
ต้องขอโทษด้วยนะโอปอนะ คนข้างในมันจิกเก่งกว่าหล่อน นี่ไข่ของนางโอปอสองฟอง วางรังไว้อย่างเงี้ย คิดว่าจะรอด ซักผ้าเสร็จนางก็มาปรากฏกายอย่างรวดเร็ว มาด้อมด้อมมองมองทีเนี้ยนางสู้ตาสู้มือด้วยให้จับให้ทำอะไรก็ทำ นี่เราซักผ้านะ มันก็ไม่ไป เราก็เลยตกลงกันว่า โอเค ขอซักผ้าด้วยนะ นี่งวดนี้นางไม่ไปครับ นางสู้ จนเราตากผ้าเสร็จมันก็ไม่หลบ มันคงคิดในใจอ่ะ กูจะอยู่ตรงนี้แหละไอ้นดกูไม่ไปไหน เห็นไหม ถ้าอยู่ก็อยู่ไป อยู่ได้อยู่ไป ให้หวยด้วยละกัน โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย ถ้างวดนี้สองตัวไม่ได้นะ มึงโดนต้มแดกแน่ ลูกมึงด้วย
<laughs>